สวัสดีครับ วันนี้ ตาพลคนรักต้นไม้เนาะจะพาทุกคนไปเบิ่งการวิธีการเอาต้นไม้เนาะพอดีทาง มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึงเนาะ ที่เป็นเป็นถือว่าอลังการอย่างคักล่ะนะครับ ที่นี่ก็มีผู้คนมามาซื้อเนาะ นี่ครับตาพลจะพาไปเบิ่งวิธีการขุดล่ะเอาต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นรถใดวิธีใดเนาะไปเบิ่งกันเลยครับ นี่เลยครับกำลังกำลังขุดกันอยู่อันทำงานครับขำมาคอมเมนต์ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออพอดีเดี๋ยวขออนุญาตเด้ออัน อันของอันตะพ่นคนรักต้นไม้ขออนุญาตถ่ายคลิปได้เนาะ
ได้ครับผม
โอ้ได้เนาะ ครับครับ อัน ป้าจะไหนต้นสื่อเพิ่นหลายมาไหนครับ ยางงามเลย
สื่อบ่แพงปานใดครับ แต่ค่าขนส่งนี่แพงครับ
โอ้ อันค่าคนส่งแพงกว่าต้นไม้แม่นเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยต้นไม้ใหญ่ขนาดเลยนี่เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตย่างเอาบ่มึงเป็นจังได ใส่อันอันจะขุดอยู่ที่ประมาณจังมือครับแล้วนี่
ประมาณนี้ เดี๋ยวก็แล้วแล้วครับประมาณค่ำเลยนะครับ
โอ้
มือเดียว
มันแมนว่าล่ะคำกันแล้วว่านี่ โอ้ดูครับ
ทีมงานเข้มแข็งครับ
ต้นไม้นี่ใหญ่นะครับขนาดใหญ่นี่เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ครับท่าน
วัดรอบเก้าร้อยครับผม
โอ้เก้าร้อยนะครับนี่ครับเก้าร้อยนะครับ
รอบเก้าร้อยตุ่มสี่เมตรครับ
เก้าร้อยตุ่มสี่เมตรครับถือว่าถือว่าใหญ่นะครับใหญ่ขนาดอลังการนะ
ใช้เครนสองคันครับผม
โอ้ใส่จะใส่เครนสองคันแม่นบ่ลูกพี่
แม่นครับผม
โอ้คันเดียวนี่บ่ไหวเลย
อ่าคันเดียวกับไว้ครับแต่ใหม่มันฉ่ำครับ
อุ้ยแต่การการเอาไม้ออกไปนี่มันสิบ่ยากครับบ่นี่
อ่า ยากแน่อยู่ครับ
<laughs>
ยากหลายพอไม่ไม่มันต้องสายไฟแน่ อ่าทางแคบแน่ครับ
ครับโอ้เป็นปัญหาอุปสรรคเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ก็บ่เป็นครับเพราะว่า ปัญหาอย่างเดียวยานอย่างเดียวครับอุปสรรคต้นไม้นี่ยานอย่างยานรถติดลมครับ
ย่าน รถติดลมโอ้
แม่นครับ
<laughs> เพิ่นอยากรถติดลมกันนะ
เรื่อง เรื่องอื่นบ่มีปัญหาครับ
โอ้ยหน้าหน้านี่บ่ติดได้ลูกพี่
มันก็บอกบ่ถูกแล้วครับ
หน้านี่บ่น่าติด อืมโอ้ยเนาะ
อ่าแล้วแต่เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเห็นใจแนวหมู่นี้ครับ
เออครับครับครับ โอ้
เรื่องหมู่นี้
อันอันลูกพี่เฮ็ดงานตัวนี้มาหลายปีแล้วบ่นี่
ประมาณแปดเก้าปีแล้วครับ
โอ้ได้แปดเก้าปีอย่างหลายเด้นี่ แปดเก้าปีนี่ตกลงว่าไม่เพิ่นนี่ไปส่งอยู่อยู่ทางไหนครับนี่
อ่าไปชลบุรีครับ พนัสนิคมอำเภอพนัสนิคม
โอ้ชลบุรีพนัสนิคม
ไปให้เจ้าสัวเพิ่นครับ
โอ้ส่วนมากก็จะเป็นจั่งซั้นล่ะเนาะ
ไม่ก็เลือก
คน
ไม่ก็เลือกมองไปครับ ส่วนมากไม่มีผี
<laughs> ไม่ผี
เออไม่จะเลือกมองไปเขา
เออ มีมีผีจั่งใดน้อยเนาะเนาะ
มีผีคันอยู่นี่เขาเจ้าก็ตัดเนี่ยเผาถ่านเนี่ยครับ ไปอยู่พุ่นเขาเจ้าก็ดูแลอย่างดี
เออไว้เดี๋ยวนั้นอีก
แม่นครับ
ครับครับครับ
ส่วนมากผมได้เฮ็ดแต่ไม้มีผี
เดี๋ยวเอารถคันนี้เลยขนเลยบ่นี่แค่นี้ขนเลยบ่
อ๋อบ่ครับบ่ครับอันนี้บ่ขนบ่ได้ต้องเป็นโลเบตครับโลเบตครับ
คันคันนี้ก็ยกได้ซื่อ
โลเบตอ่าได้ล่ะจักล้อสิบแปดล้อครับ
ๆสิบแปดโลเขามาได้บ่ทางบ้านเฮา
ต้องขอทางนี้นะนี่ครับยากนำทางครับรถจม
เออ
ต้นไม้บ่ยากครับต้นไม้เพิ่นอยากไปอยู่แล้ว
อันนั้นเคยไปขุดบ่มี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 อันนั้นคือว่าเมื่อกี้เนี่ยแหมเจอผีเจอหยังบ่
มี เจอเจอเรื่อยนะครับ
เอามีอยู่บ่แต่ว่าต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆจังซี่นี่เขาตามความโบราณเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นจะบอกว่ามันมีผีมีหยังอยู่นะเพิ่นว่าจังซี่นะแต่คนก็เลยก็เลยว่าเออมันมันแม่นบ่มันเจอบ่มันเขาเคยบอกกล่าวหยังเขาจังได
มีครับ มีมีครับ ก็ส่วนมากไอ้เจอเป็นแนวหนึ่งรถติดลมแหน่รถติดแหน่เอายากแหน่บ่ขึ้นแหน่แต่ว่าบอกกล่าวแล้วไหว้เส้นไหว้ก็จั่งไปจั่งซี้ครับ แต่ส่วนมากบ่ค่อยมันสิได้เห็นดอก เพราะว่าแนวแนวจั่งซี้มันอยู่คนละคนละคนละโลกกันกับผู้เฮ็ดแหน่ผู้เฮ็ดเราก็บอกกล่าว
แต่เฮาก็บ่ได้ลบหลู่เพิ่นเนาะเออเฮาก็บ่ได้ลบหลู่เพิ่นเฮาก็นี่เฮา
ว่าเจตนาดีแม่น มันอยู่ที่เจตนารมณ์เรา
ครับครับครับ
เราเราเราบ่ได้ตัดทำลายเราเราเอาออกจาก จากเขาบ่เห็นค่า
ใช่
จากแล้วก็ผู้ของนาก็ได้ได้พื้นที่ขึ้นอีก
อ่า
ผู้เอาไปก็ได้ได้อายุได้ซื้อเวลาต้นไม้เอา
ครับเป็นจังนั้นเนาะ
ใหญ่ครับต้นต้นนี้น่าจะสุดจัดแล้ว ใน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 ไม้น่าจะสุดจัดแล้วครับ
ครับเบิ่งวิธีวิธีวิธีการเอาหากมันเอาหากมันออกเนาะครับมันจะรอบๆอยู่นี่โดยการขุดอยู่ที่ประมาณอันนี้ห้าสิบเซนได้มั้งนี่แม่นบ่
โอ้ลึกลึกครับ ความความกว้างก็คือคือ
กว้างกว้างประมาณห้าสิบเนาะ
คือกว้างประมาณหกสิบเจ็ดสิบลึกประมาณเป็นเมตรนั่นแหละครับ
เออลึกประมาณเมตรกว้างหกสิบเจ็ดสิบ
แล้วแต่แล้วแต่มัดราก
อืมอืม
แล้วแต่หาก
แต่แต่ต้นกระบกนี่จะเป็นมันจะบ่มีหากแก้วแม่นเนาะ
ไม้ทุกต้นมีรากแก้วครับ แต่ว่าไม้ใหญ่มันจะเน่าไปตามกาลเวลาของมัน
อ๋อ
จะเหลือจะเหลือแต่หากขางนี่แหละครับหากหากกลางๆจะเป็นหากน้อยๆไปแถบนิดน้อยครับ
อืมอืม ครับ
หากแต่ว่าหล่มลงมาแล้วก็บ่ค่อยมีหากแก้วแล้วครับ
อืม
ส่วนมากส่วนมากเห็นแต่แก้วข้างข้างต้น เอ่อส่วนมากพวกเอ่อไถนาดำนาเนี่ยมักเอาขวดเอาแก้วมาไว้ข้างต้น
<laughs> เออเป็นเป็นแนวนั้นเนาะ เออเออเออ นี่อันอันนี้ยางยางสวยงามนะครับใหม่ใหม่ตัวนี้นะครับ
อย่างสวยครับต้นนี้อย่างสวย
แต่ว่าตัวนี้มีมีใหม่ใหม่ให้เนาะนี่เนาะ
บ่เอาครับอันนี้เป็นกาฝากบ่เอา
อันนี้เขาเรียกว่าใหม่ใหม่ให้ไม่ไม่ให้มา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 ฝากไว้ตรงนี้นำ
ต้นไทรครับ ต้นไทรมันขึ้น กาฝากกาฝากไส้
อ๋อ ปากใส่
เพราะว่าถ้าเฮาเก็บไว้มันก็สิเฮ็ดให้ต้นบกตาย
อันนี้เขาตกไปเอาออกอีกทีนึงแม่นปะ
ต้องเอาออกครับตัดค่อยๆตัดออกเอาขอเพิ่นตัดออกเอา
โอ้ ครับโอ้ใส่ฝีมือเติบอยู่เด้อนี่
เมื่อยแน่ครับ
เออเมื่อยเติบอยู่เด้อนี่ ต้นต้นไม้นะครับเป็นต้นกระบอกลักษณะของความสูงนะครับก็สูงโอ้สูงพอสมควรนะครับ อ่านี่ลงมาอันเป็นต้นที่ใหญ่ตามที่เมื่อกี้คุณเราเนาะ มีความอันนั้น วัดรอบต้นใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ ที่เป็นความสูงของเขานะครับ อืม สูงนะครับสูง ความยิ่งใหญ่และใช้ใช้รถตั้งสองคันนะครับที่ที่ยกขึ้นไหวนะครับ ใส่คนงานขุดสองคนกันแล้วนะครับ คนเก่งครับเฒ่าแก่คนเก่ง ใส่คนงานขุดสองคนก็เรียบร้อย โอเคนะครับเดี๋ยวครับอ่าตาพลจะพาเบิงในส่วนของการยกขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนาะตอนนี้ขุดยังบ่ทันแล้วครับเดี๋ยวมาต่อคลิปในส่วนของอ่าการเอาขึ้นรถเลยนะครับ